สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลุงอยู่ที่บ้านสวน ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ที่นี่เป็นบ้านสวนนะคะ มีบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลัง
ที่นาวอะไรนะลืมอีกนะ
มีอุปกรณ์ทุกอย่างครบ
ที่อะไรนะ
หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ
ฮาซิน
เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในบ้านพร้อมเลยนะคะ ดินดีนะคะ ปลูกผลไม้ได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนลองกองลำไยที่นี่ปลูกได้ทุกอย่างเลยนะคะ มาชมบ้านกับลุงได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง บรรยากาศดีมากๆระบบน้ำดี วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ มีหัวจ่ายน้ำให้กับต้นไม้ทุกต้นเลยนะคะ รับรองนะคะ ไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะถ้าหากซื้อที่แปลงนี้ สำหรับน้ำที่นี่นะคะ เป็นน้ำจากอ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ ให้ใช้ได้อย่าง สบายเลยนะคะ
ชอบที่นี่นะคะ ติดต่อมาชมบ้านกับลุงได้ที่เบอร์ 0639320999 แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ